กาแฟฮ้อนของเฮาได้แล้วจ้า กินกับขนมปังจ้าเพื่อนๆ กลับด้านกันจ้า ขนมปังกินกับกาแฟตอนเช้า อิ่มท้องง่ายๆ จ้าเพื่อนๆ ตัดขนมปังก่อนจ้าเพื่อนๆ ตัดแล้วก็ใส่จ้า ตัดขนมปังก่อนจ้าเพื่อนๆ ตัดแล้วก็ใส่กัน กินไข่ด้วยจ้าเพื่อนๆ จ้า ขนมปังง่ายๆ สามชิ้นจ้า เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเนาะ กลับด้านอีกรอบหนึ่งจ้ะ พอดีสวยจ้า กินง่ายๆ อิ่มท้อง กินไข่มีประโยชน์จ้า ขนมปังหนึ่งแผ่น กินไข่ด้วยจ้าเพื่อนๆ จานจะได้กินง่ายๆ เนาะ ใส่จานของเฮาก่อน พร้อมกินแล้วเจอกันใหม่จ้า ขนมปังทำง่ายๆ จ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า กลับด้านอีกรอบหนึ่งจ้ะ พอดีสวยจ้า กินง่ายๆ อิ่มท้อง กินไข่มีประโยชน์จ้า ขนมปังหนึ่งแผ่นจ้า ขนมปังง่ายๆ สามชิ้นจ้ะ กลับด้านอีกรอบหนึ่งจ้ะ พอดีสวยจ้า กินง่ายๆ อิ่มท้อง กินไข่มีประโยชน์จ้า ขนมปังหนึ่งแผ่น เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเนาะ จานจะได้กินง่ายๆ เนาะ ใส่จานของเราก่อน พร้อมกินแล้วแม่วิไลจะไปทำกาแฟดำแก้วหนึ่งก่อนนะคะ กลิ่นหอมหอม ชงเองจ้า ขนมปังแผ่นใหญ่ กาแฟเช้านี้จ้าเพื่อนๆ ชงเองกินเองจ้า จ้า ขนมปังง่ายๆ สามชิ้นจ้า เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเนาะ ถูกใจเลยจ้า แก้วนี้ หอมมาก เข้มมาก ถูกใจจ้า กาแฟของเฮา ชงเองทุกเช้าจ้าเพื่อนๆ หอมหอม กาแฟฮ้อนของเฮาได้แล้วจ้า กินกับขนมปังจ้าเพื่อนๆ เพื่อน ไข่จะสุกพอดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบใส่น้ำตาลหรือนมก็ใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเนาะ ถูกใจเลยจ้า แก้วนี้ หอมมาก เข้มมาก ถูกใจจ้า กาแฟของเฮา ชงเองทุกเช้าจ้าเพื่อนๆ หอมหอม เพื่อน ไข่จะสุกพอดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบใส่น้ำตาลหรือนมก็ใส่ได้นะคะ กลับด้านกันจ้า ขนมปังกินกับกาแฟตอนเช้า อิ่มท้องง่ายๆ จ้าเพื่อน พร้อมกับกาแฟของเรานี่จ้าเพื่อนๆ ก่อนเริ่มงานเช้าวันใหม่กับกาแฟแก้วโปรดจ้า อันนี้ของพ่อบ้านจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยว แค่นี้ก็ได้ขนมปังง่ายๆ จ้า กินกับกาแฟตอนเช้าง่ายๆ สุกพอดีจ้า ไข่เหลืองก็สวย กลับด้านกันจ้า ขนมปังกินกับกาแฟตอนเช้า อิ่มท้องง่ายๆ จ้าเพื่อน เพื่อน ไข่จะสุกพอดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบใส่น้ำตาลหรือนมก็ใส่ได้นะคะ กาแฟเช้านี้จ้าเพื่อนๆ ชงเองกินเองจ้า ชื่นใจ ขนมปังจ้า ทำเองกินเองคือกัน กินไข่กินขนมปัง อิ่มแล้วจ้าเพื่อนๆ คลิปหน้า เข้มถูกใจเลยจ้าแก้วนี้ หอมมาก เข้มมาก ถูกใจจ้า กาแฟของเฮา ชงเองทุกเช้าจ้าเพื่อนๆ หอมหอม กลิ่นหอมหอม ชงเองจ้า ขนมปังแผ่นใหญ่ กลับด้านอีกรอบหนึ่งจ้า พอดีสวยจ้า กินง่ายๆ อิ่มท้อง กินไข่มีประโยชน์จ้า ขนมปังหนึ่งแผ่น
กาแฟเช้านี้จ้าเพื่อนๆ ชงเองกินเองจ้า
เพื่อน ไข่จะสุกพอดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบใส่น้ำตาลหรือนมก็ใส่ได้นะคะ กินไข่ด้วยจ้าเพื่อนๆ
กาแฟเช้านี้จ้าเพื่อนๆ ชงเองกินเองจ้า
พร้อมกับกาแฟของเรานี่จ้าเพื่อนๆ ก่อนเริ่มงานเช้าวันใหม่กับกาแฟแก้วโปรดจ้า อันนี้ของพ่อบ้านจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันเนาะ
เจอกันใหม่จ้า ขนมปังทำง่ายๆ จ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าจ้า
เพื่อน ไข่จะสุกพอดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบใส่น้ำตาลหรือนมก็ใส่ได้นะคะ
กินไข่กินขนมปัง อิ่มแล้วจ้าเพื่อนๆ คลิปหน้า
กาแฟฮ้อนของเฮาได้แล้วจ้า กินกับขนมปังจ้าเพื่อนๆ กลับด้านกันจ้า ขนมปังกินกับกาแฟตอนเช้า อิ่มท้องง่ายๆ จ้าเพื่อน จานจะได้กินง่ายๆ เนาะ ใส่จานของเฮาก่อน พร้อมกินแล้วจานจะได้กินง่ายๆ เนาะ ใส่จานของเฮาก่อน พร้อมกินแล้ว พร้อมกับกาแฟของเรานี่จ้าเพื่อนๆ ก่อนเริ่มงานเช้าวันใหม่กับกาแฟแก้วโปรดจ้า อันนี้ของพ่อบ้านจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวตัดขนมปังก่อนจ้าเพื่อนๆ ตัดแล้วก็ใส่จาน กาแฟฮ้อนของเฮาได้แล้วจ้า กินกับขนมปังจ้าเพื่อนๆ
ขอบคุณมากๆ จ้าที่ชมคลิป
จ้า ขนมปังง่ายๆ สามชิ้นจ้า
กินไข่กินขนมปัง อิ่มแล้วจ้าเพื่อนๆ คลิปหน้า
จะตัดขนมปังก่อนจ้าเพื่อนๆ ตัดแล้วก็ใส่จ้า ตัดขนมปังก่อนจ้าเพื่อนๆ ตัดแล้วก็ใส่จ้า ขนมปังง่ายๆ สามชิ้นจ้า กินหอมหอม ชงเองจ้า